อยู่เท่าไหร่ 5,900 5,900 ลูกค้า ลูกเล็กมันอยู่ 3,100 45 โลขายอยู่ 3,100 แม่ อันนี้มาเปิดลูกใหญ่ให้นะคะ เพราะว่า ซื้อลูกใหญ่ถูกกว่าอยู่แล้ว อุ้ยกิฟ ใครไม่รู้ ซื้อลูกใหญ่จะราคาดีกว่าลูกค้า ราคา จะถูกกว่านะ ได้เยอะด้วย เหมือนซื้อลูกเล็ก2ลูก นะคะ45 โล 3,100 บาท ลูก 90 กิโล 5,900 บาท ได้ถูกกว่าได้ถูกกว่า ดึงไป โอเค ป้ายเชอรี่สอบเขียววันนี้ลูกค้า ยืดสียืดสี นะคะ อ่ะเอาอันนี้ลง5,900 รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมจ้ะ 5,900 รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมแม่
กาฟิลครับ
ยืดสีงานจีนใครหาเสื้อยืดเสื้อยืด นะคะแบบที่พลอยใส่เป็นรหัส 55L นะแม่ แบบที่พลอยใส่เป็นรหัส 55L 55L ก็เล่นได้หน้าร้อนลูกค้า 55L จะมี 40 โลป้ายบู นะเหลืองาน 40 โลป้ายบูแม่อุ้ยนี่น่ารักจังเลย อันเนี้ยป้ายเชอรี่ลงเดียวกันกับแพนด้านะลูกค้าแล้วก็ มันจะออกคละเลย oversize นะงานเข้ารูปเข้าทรงนะคะลูกค้าขานะเนี่ยประมาณเนี้ย <laughs> ประมาณเนี้ยไซส์วัยรุ่นไซส์วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะลูกค้านะอุ้ยเดี๋ยวเอาขึ้นไม้ให้อุ้ยเดี๋ยวใส่ไม้เดี๋ยวใส่ไม้ให้อีกชอบเสื้อยืดของแพนด้านะแม่นะหรือว่าเชอรี่อะลงเดียวกันนะเขาจะแบบว่า เกรดดีอะลูกค้าดูดิ เนี่ย feel แบบเกรดดีเกรดดีๆน่ารักอันนี้ของ วันพีซนะ Uniqlo แม่ Uniqlo ออกลายสกรีนเยอะแล้วก็พวกสีสีเยอะค่ะนะคะจริงเปิดรีวิวบ่อยนะแม่นะเปิดรีวิวบ่อยนะแล้วก็ออกสวยทุกลูกเลย ถ้าลุ้นสกรีนอ่ะลุ้นสกรีนเยอะๆอ่ะแม่ welcome เลยเนี่ย Uniqlo อุ๊ย <laughs> ออกมาหนึ่งงานญี่ปุ่นเลยนะออกมาหนึ่งงานญี่ปุ่นเลยนะ Uniqlo นะคะมีแบรนด์ไม่มีแบรนด์ก็คือรวมเลยอุ้ยนี้ เดี๋ยวกลับตะเข็บให้นิดนึง ลูกค้า อุ้ยโทษโทษโทษสีดี แม่ใครชอบสีสันน่ะ เปิดญี่ปุ่น เปิดเกาหลีแล้วแบบสีมันเจ็บไม่พอ <laughs> มาเอางานจีนนะแม่นะ สีมันเจ็บไม่พอมาเอางานจีนนะคะ มีคอปกปนด้วยลูกค้า มีคอปกปนด้วย อันนี้น้องพลอยรีวิวตามกระสอบจริงเลยนะแม่นะ รีวิวตามกระสอบจริงเลยนะลูกค้า แต่คือเนี่ยจะ oversize หรือว่าจะงานแบบพอดีตัวงาน baby tee mini tee ไปลุ้นกันได้ค่ะ อุ้ย สวยอันนี้ ขอหน่อย ใส่ไม้ให้หน่อยนะคะ คัดหัวได้เยอะแม่ ถ้าเป็นงานพวกนี้นะ งานของแพนด้างานเชอรี่อะ ลูกค้าคัดหัวได้เยอะ แต่น้องพลอยต้องมาไลฟ์แจ้งนิดนึงว่ามันเป็นงานรวมไซส์เด้อนะคะ จะไม่เหมือนล็อตก่อนหน้านู้นเนาะ <laughs> ล็อตก่อนหน้านู้นน่ะ มาเป็น oversize แบบจุกเลย oversize แบบเน้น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 เลยอ่ะเน้นเน้นเลย ลูกค้าแล้วแต่ล็อตของวัตถุดิบโรงงานเขานะ แล้วแต่ล็อตวัตถุดิบโรงงานนะลูกค้านะ อันนี้ก็รวมไซส์แต่ว่ายังได้ความสะอาดคือเกาแม่ 5,900 ลูกใหม่ 90 โลมี นะคะ อุ้ยเรามีกี่ลูก
มีลูกใหม่มี16
โอเค อยากตัด 10 ลูกอ่ะ มาเลยลูกค้า อยากได้เยอะอ่ะใช้เยอะนะคะ ยืดสีสีแบบนี้เอาไปลงร้าน เอาให้เต็มร้านนะ เอาให้เยอะๆนะคะ อยากตัด 10 ลูกมาได้ อุ้ยเนี่ย แม่ผ้ามันใหม่ ผ้ามันสะอาด ปกติถ้าเสื้อยืดบางป้ายนะ สภาพนี่คือแบบว่าเก่ามาเลย อันเนี้ยใหม่ค่อนข้างใหม่นะลูกค้าอู่นี่เอาหน้าหนูเป็นประกันเลยนะเนี่ย นะ ค่อนข้างใหม่สะอาดแม่ clean ถ้าอยากได้ 90 โลวันนี้ส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากลองลูกเล็กอะ่ะ มีป้ายแพนด้าด้วยนะ มีป้ายแพนด้าด้วย ป้ายแพนด้าจะ 45 กิโล 3,100นี่เสื้อ crop ป้ายอยู่นี่ด้วยลูกค้า ล้อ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 งานญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ในเรื่องแบรนด์ลูกค้า มีแบรนด์ออกด้วย เนี่ยงานเข้ารูปเข้าตัว feel นี้ ตอนนี้เขาก็ฮิต baby tee กันเนาะพอเริ่มแบบเข้าสงกรานต์ เริ่มหาเสื้อตัวน้อยๆ <laughs> ตัวน้อยๆ ตัวจิ๋วๆ แม่พุงออก <laughs> ใส่ให้พุงออกเล่นๆ ปันนั้น มีคอปกปนนะลูกค้า มีคอปกปนนะคะ ผ้ากีฬาติดบ้างนะ เนี่ยเพิ่งเจอหนึ่งตัว feel นี้ ลูกค้า อัปเดตรีวิวกันนิดนึงเนาะเมื่อวานนี้น้องพลอยมีอัปเดตตัว 708 ไปนะลูกค้านะ ใครอยากดู รีวิวกางเกงคูลอตญี่ปุ่น มีอัปเดตตัวป้าย KWE ไปให้แล้วในเว็บไซต์ ลูกค้าไปทักขอดูรีวิวได้นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ YouTube ก็ได้ YouTube สบายออเดอร์แม่ น้องจะอัพคลิปอัพรีวิวขึ้นทาง YouTube นะคะ เป็นส่วนใหญ่เลย อัพก่อนอัพขึ้นให้ก่อนหน้าเพจด้วยนะคะ ถ้าแม่แม่ติดตาม ช่อง นะคะ ติดตาม channel อันนั้นไว้ก็ได้ดูรีวิวก่อนใครเหมือนกันนะ ได้ดูรีวิวก่อนใครเหมือนกันลูกค้า ส่วนรูปภาพรูปตัวอย่างอะไรเงี้ยน้องจะ run ทางหน้า Facebook ให้นะคะ อัพขึ้นหน้า YouTube หน้า Facebook ให้ส่วนคลิปวิดีโอเนี่ยขึ้น YouTube ไปเลย
อาดิดาสครับ
สวย Adidas ค่ะ แม่สกรีนฉ่ำนะ เอาดี แล้วผ้าใหม่มาก ผ้าใหม่สีสดเยอะ อันนี้ถ้าลูก 90 โลลูกค้า ตีไปเลยประมาณ 500 ตัวค่ะ ตีไปได้เลยประมาณ 500 แม่ เยอะมาก เยอะมาก 90 กิโลนะคะ เปิดเสียงอีกหน่อยได้ไหมลูก เปิดเสียงอีกหน่อยได้ไหมจ๋า หรือว่ายกลำโพงมานี่ได้ไหมเออ ถ้าเกิดเสียงดังหนวกหูเกินไปมาทางนี้ได้เลย welcome นะคะ สีม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองสีแดงมาหมดครบลูกค้า อันนี้ประมาณกี่ตัวจะตีไปเลยนั่นแหละตามที่น้องพลอยบอก เกือบเกือบ500แม่นะคะ ต้องได้อ่ะ400กว่า500อ่ะ เยอะ เยอะมาก เคยเปิด 45 โลแล้วได้อยู่ประมาณ 250 ตัว นี่ ทรง crop ค่ะลูกค้า นะคะ ทรง oversize ทรง crop มาหมดแม่ ยืดชายป้ายโกดเท่าไหร่ น้องหนูเช็คราคาโปรให้พี่พลอยหน่อยโอ้แม่โปรเดือนมีนาอัปเดตไปแล้วนะคะ โปรเดือนมีนาอัปเดตแล้ว นะคะ มีนานี้ <laughs> เริ่มใช้โปรโมชั่นใหม่แล้วนะ อุ้ยน่ารักอะ่ะ เริ่มใช้โปรโมชั่นใหม่แล้วนะลูกค้า เพราะว่ามีบางตัวได้ต่อโปรบางตัวไม่ได้ต่อโปรแล้วลูกค้ายังไม่เห็น ลูกค้ายังไม่เห็นราคาโปร โอ้ บางคนไม่ทัน รายการที่จัดโปรเดือนที่แล้ว มาไม่ทันเสียดายหลายคนมากลูกค้า อุ้ยอันนี้น่ารัก นี่ อ๋อ เนี่ยแม่ ของป้ายเชอรี่นะ
รหัสอะไรคะพี่หอย
นะคะ211โก211โก211เช็คโปรให้นะคะพี่เนี่ยมีคอปกปนนะอุ้ยแต่คอปกเท่นะ
12,900ค่ะ
นะคะ12,900แม่ หมดเขตโปรไปแล้ว พี่ไม้หมดเขตโปรแล้ว แต่ว่าจะมีตัวถูกอีกรุ่นหนึ่งนะ ตัวราคาไม่แรงก็จะมีของ KWE ด้วย 201 รู้สึกจาก 9,900 อยู่เนาะโอ้ยืดชายยืดชาย มีของ KWE อีกรุ่นหนึ่งนะลูกค้า
9,900
5,900 นะคะลองดูรีวิวได้เลย2ป้าย2ป้ายนะคะโอ้ยเท่เท่มากลูกค้า เนี่ยเสื้อยืดแม่จ๋า ถ้าสีพื้นบางคนไม่ชอบนะตอนนี้ไปตัดขอบนะเอาไปตัดคงตัดขอบนะลูกค้า เอาไปรีดเพิ่มก็ได้นะสกรีนน่ารักน่ารักดูดิ อย่างเงี้ย ลูกค้า90โลค่ะ นะคะลงเดียวกับแพนด้าเลยทำมาให้สำหรับคนที่อยากได้ก้อนใหญ่นะซื้อก้อนเล็กลูกละ 3,100 แม่แต่ถ้าซื้อก้อนใหญ่จะอยู่ที่ 5,900 นะคะถูกกว่าซื้อก้อนเล็กหรือไทยจะทยอยซื้อก้อนเล็ก45โลแม่วันนี้ดูแล้วไปเอาลูกเล็ก45โลก็ได้นะคะลูกค้าเพราะว่า แม่ ลูกใหญ่มันก็ได้เยอะลูกเล็กก็คือเน้นขายง่ายขายหมดไวเนาะแม่เนาะหมดไวเวียนใหม่ได้อะลูกเล็กก็ได้นะคะลูกค้าวันนี้นอกจากเสื้อยืดมีอะไรอีกโอ้โหเสื้อแฟชั่นยังไม่ได้ไปนะคะมีฟูจิ FJ 600มี FJ 600มาให้ด้วย
ลอโซ่ครับ
อันนี้ใส่ยังไง อันนี้เป็น feel แบบ กุยกรายกุยกรายมันจะมีพวกงานติดเพชรอะแม่พวกติดเพชรแต่งเพชรแบบงานอลังการอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โคตร
ดูดิอันนี้คืออลังการมากแต่ไซส์ดีมากเลยนะน้องพลอยก็ประมาณตีเท่า XL แม่งานอกใหญ่มีปนนะคะไม่ต้องกลัวว่าตัวมันจะเล็กจิ๋วงานจีนตัวเล็กจิ๋วแม่ผ่านเลยผ่านเลยไซส์มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่นะแต่ว่ารุ่นนี้ก็จะไม่ได้เป็นงาน oversize ล้วนนะลูกค้าเพราะฉะนั้นนะคะเบอร์ประมาณเนี้ย มีติดร้านไว้ได้เอาเลยนะคะลูกค้า ได้สีเยอะได้สกรีนเยอะด้วยอันนี้เลย นะคะลูกค้า มันจะมีพวกแบบผ้าอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋า เหมือนพวกผ้าโพลีเหรอผ้าโพลีกีฬาอย่างเงี้ยมีปนด้วยนะล็อตนี้มีปนแต่ก็ยังไม่เยอะนะคะยังไม่เยอะแม่ เกาหลีเยอะกว่า ของเกาหลีเยอะกว่านี่เทียบให้ฟังเลยถ้าใครกลัวงานกีฬาปนน่ะแม่ นะเบอร์เนี้ยมีปนนะแต่ว่าไม่เยอะ นะคะไม่เยอะไม่เยอะแล้วตัวที่ปนก็มีทั้งตัวสวย มีหัวให้ได้ด้วยลูกค้า เพราะว่าถ้างานกีฬาบางทีแม่อาจจะหลุดได้เป็นพวกแบรนด์กีฬาก็ได้ไนกี้อาดิดาสอะไรอย่างงี้ อุ้ยน่ารักมาก90โล 5,900
พี่นัทครับ
พีนัทครับเนี่ยจริงอยากให้ดูใกล้ๆมากลูกค้า90โล 5,900 นะคะ นี่ แม่ นาทีนี้นะ เสื้อยืดอะเสื้อยืดผู้หญิงเบอร์นี้ก็ได้หรืออยากได้แบบประมาณพลอยใส่ก็ 55L ไหมพรมบาง นะแม่นะ 55L ไหมพรมบางเล่นได้เอาไปติดร้านคู่กันได้เลย 55L 1 3SSV 1 นะคะลูกค้าอันนี้ลูกรีวิวหนูส่งให้ฟรีนะลูกค้าจ๋ามีใครอยากได้กระสอบรีวิวไหมรหัส CF ลูกรีวิวนิดนึงลูก
นอหนู12ค่ะ
นอหนู12จ้ะลูกค้า กระสอบรีวิวนะถ้าใครจะเอานะแม่ 5,900 ส่งฟรีให้พิมพ์นอหนู12ได้เลย นะคะหรือจะเอาก้อนใหม่ รหัสอะไรก้อนใหม่
นอหนู15ค่ะ
นอหนู15ค่ะลูกค้ากระสอบใหม่นอ15นะ กระสอบใหม่นอหนู15ลูกค้าอุ้ยสีพื้นน่ารักอ่ะ เอาไปแล้วเรียงแบบม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะแม่ เอาไปเรียงเป็นสีลุ้งนะ อ๋อมันน่ารักนะสกรีนมันเยอะลูกค้า สกรีนได้เยอะ นะคะสกรีนได้เยอะแล้วก็พวกงานการ์ตูนอะไรเงี้ยลุ้นได้เยอะจะมีลูกค้ามาถามอยู่พวกงานแบบการ์ตูนล้วนมีไหมยังไม่มีแต่แนะนำรุ่นที่ออกแบบสกรีนให้ได้ลุ้นน่ะได้แนะนำให้ได้อู้ดูดิสวยไซส์ใหญ่ดีจังเลยลูกค้าจ๋า 3SSV นะ อุ้ยตัวนั้นก็สวยตัวนั้นก็สวย เนี่ยขนาดสีดำอ่ะแม่ยังสกรีนออกดีเลยยังสกรีนดีนะลูกค้า น้องพลอยให้ดูแบบว่าหัวยันท้ายสอบเลยนะลูกค้าจ๋า เปิดแล้วต้องเอาแต่ของสวยๆไปนะลูกค้า มาเอาหน้าร้านได้ welcome <laughs> welcome welcome ตอนนี้มิดเยอะแม่ของหนูไม่มีเก็บไม่มีเก็บมัดจำเด้ออุ๊ย สีแซบ ไม่มีเก็บมัดจำลูกค้านี่ต้องรีดนะถ้ายิ่งรีดจะยิ่งเห็น ทรงขึ้น นะคะวิอันนี้ บักบันนี่หรือเปล่า สวัสดีค่ะรอบเช้านะลูกค้า ไม่รู้จะทันรายการไหนบ้าง เพราะว่าวันนี้ขนมาให้เยอะอยู่ หลายรายการเลยวันนี้ เอามารีวิวหลายตัว นะคะมีขาสั้นด้วยเดี๋ยวไปต่อขาสั้นให้อีกลูกค้าเดี๋ยวไปต่อขาสั้นให้อีก ลายจงลายจุด น้องดงน้องดอทเยอะค่ะถ้า90โลจะได้อยู่ประมาณ45โลอ่ะลูกค้าได้ถึง4ได้ถึง200ตัว90โล90โล90โลเผลอๆนะ400กว่า500นะคะบางคนได้ถึง600ก็มีนะ มีลูกค้าแต่ว่ารุ่นเนี้ยพลอยว่ามัน oversize ติดไปประมาณนึงเลยนะอาจจะอยู่ประมาณ400กว่า400กว่า อุ๊ยป้ายเหรอ งานป้ายเหรอ สวยอะสกรีนแม่ดูดิ สกรีนวัยรุ่นนะ อันนี้ตั้งงานวัยรุ่นวัยรุ่นลูกค้า งานวัยรุ่นวัยรุ่นทางนั้นเลย สีพื้นก็ไม่แย่สีพื้นก็สวย นะคะ ตัวนี้ 5,900 พี่อารีรัตน์ 5,900 นะคะ งานป้ายเชอรี่พี่ นะคะโรงงานเดียวกับแพนด้าเลย นะแม่ เนี่ยได้งานประมาณแบบในรีวิว นะคะ อันนี้ล็อตล่าสุดเลย ล็อตล่าสุดเลยแม่ พยายามให้ดูแบบ เยอะที่สุดรีวิว ตัวไหนยังไม่มีรีวิวบอกหนูได้นะลูกค้าแบบอยากดูเบอร์นั้นเบอร์นี้อะไรเงี้ย ทักมาบอกได้เดี๋ยวหาเวลาทำรีวิวให้อีกนะคะวินี่ผ้าเด็กอันนี้เขาเรียกผ้าแบบเหมือนเลยอน เหมือนผ้ายืดเลยอนเลยที่เขาขายกันใน TikTok ตอนเนี้ยหลาย ๆ แบรนด์ทำผ้าประมาณเนี้ย ลูกค้า นี่ โอ้ยน่ารักเขียว นะคะ มี body เด็กไหม body เด็กตอนนี้พี่หญิงจะเหลือแต่รุ่นหนาพี่ ตอนนี้จะเหลือแต่รุ่นหนาเลย เหลือแต่รุ่นหนา นะคะ รุ่นหนา KWE 318 แล้วก็มีของ Panda ด้วย body เด็กฤดูหนาวค่ะ CW01 อ๋อถ้าเล่นหนาอยากเก็บอยากตุนงานหนาไว้นะแม่ welcome เลยพี่หญิง มีของเอาได้เลย แต่ว่ามีรู้สึกจะมีรหัสไม่เยอะ มีประมาณอ๋อใช่ มีแค่อย่างละประมาณ4ลูก ลูกค้ามีประมาณแค่4ลูกนี่น่ารักนะ เอาจริงๆอ่ะ มันเป็นเหมือนไซส์พวก baby tee นะลูกค้า เห็นป้ายแบบเนี้ยไอ้พวกแบบว่า 165/88A นี่ไม่ใช่ไซส์เด็กนะแม่ พวกงานไซส์จีนอะไซส์จีนเขาจะทำประมาณนี้ เขาจะทำเป็นตามส่วนสูงเนาะ เพราะว่าบางทีมันเป็นทรง baby tee มันจะเป็นทรงตัวสั้น นะคะ เขาก็จะมีแบบไซส์ตามความสูงแล้วก็รอบอก นะ ลูกค้าก็อย่าเพิ่งตกกระใจว่าเป็นไซส์เด็กเด้อ <laughs> นะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แต่พี่สาวจีนคือเขาตัวเล็กตัวน้อยจริงไง พี่สาวจีนเขาตัวเล็กตัวน้อยจริงแม่ เดินนะตัวบางตัวบางกันเลยอะ อ่ะ ลูกค้าใครจะเอานะ 3 SSV ป้ายเชอรี่ 90 โลจะอยู่ที่ 5,900 แต่ถ้าอยากได้ลอง 45 โลมีเป็นป้ายแพนด้า 3,100 นะคะ ป้ายแพนด้าจะอยู่ 3,100 นะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบรีวิว หนูส่งฟรีให้ด้วยนะ แถมโปรให้ลูกค้า แถมโปรโมชั่นให้ใครจะเอาก้อนรีวิวนะคะ ส่งฟรีให้แล้วอยากฝากรีดก็ได้ รีดเหมาลูกใหญ่แบบนี้ 90 โลหนูจะเหมาอยู่ที่ 800 นะลูกค้านะคะ รีดเหมาอยู่ที่ 800 บาท เนี่ย ลูกค้า สวยมาก สไตล์วัยรุ่นเลย แม่ต้องไปคัดแค่นั้นเองแม่ต้องไปแยกเพราะมันมีทั้งแบบหวานเนาะวัยรุ่นเข้ารูปขอบอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบเท่ๆ feel แบบ oversize อะค่ะ feel แบบ oversize อะรวมด้วยนะคะเนี่ยน่ารักอะลูกค้า <laughs> ได้พี่หญิงแอบเข้าไปดูรีวิวได้เลยใน YouTube ลูกค้าค่ะใน YouTube อะหนูจะอัปเดตรีวิวในนั้นน่ะก่อนตลอดเลยเนาะ อัปเดตใน YouTube เลยนะคะลูกค้า เวลามีรีวิวมีอะไรอย่างเงี้ยอัพขึ้น YouTube ก่อน ลายดอกหมดยังลายดอกลูกแรกเหลือลูกใหม่พี่ หนูมีเป็นป้ายไอ้นี่นะ ป้ายบูนะพี่วันนี้ที่รีวิวไปเลยลูกแรก 1,900 ลายดอกแต่ถ้าของ yellow 2,200 วันนั้นหมดแล้วนะคะเมื่อวานเพิ่งมีซินเดอเรลล่ามาเอาลูกสุดท้ายไปหน้าร้าน นะคะ สวยเนี่ย ลูกค้าสกินวัยรุ่นวัยรุ่นนะ 3SSV ป้ายนี้ของเชอรี่ค่ะของเชอรี่ของเชอรี่ ถ้าเอาลายดอกนะพี่หนูเหลือลูก 1,900 ป้ายบูแวะดูรีวิวก่อนก็ได้แต่ถ้าดูแล้วอยากได้รหัส CF อะไรนะ
นอหนู07
นหนู07พี่ นะคะถ้ามาทันพลอยเปิดรีวิวแล้วอยากได้พอดีนหนู07 1,900ค่ะพี่ 1,900 1,900 1,900นะ นี่ลูกค้า อ่ะ sample ประมาณนี้ 3SSV ป้าย แพนด้าเชอรี่งานคล้ายๆกัน step เดียวกันถ้าชอบลูก45โลนะคะ 3,100 แต่ถ้าแม่อยากได้ลูกใหญ่แบบที่น้องพลอยรีวิวนี่แหละ เอาลูกใหญ่แบบที่น้องพลอยรีวิวนี่แหละลูกค้า 5,900 ค่ะ 5,900 นะคะเบอร์เนี้ยแม่จะได้งานสีดีสกรีนออกดีจริงๆ oversize มีเยอะมากเลยนะ
72T โซเอานะ
นะคะ 72T โซเอาขอบคุณค่ะจริงๆเนี่ยสีสกรีนมีอีกเยอะเลยลูกค้า สีเอยสกรีนเอยมีอีกเยอะเลย นะคะแม่ต้องไปคัดดีๆนะ ไปคัดดีๆ สกรีนวัยรุ่นเท่ๆมีเยอะมาก เบอร์นี้ขายอยู่ 5,900 จ้ะ 5,900 มีคอปกออกด้วยแล้วก็มีมองพอแจ้งเลยว่ามีผ้ากีฬาติดแต่น้อยมากค่ะแม่น้อยมากน้อยมากนะคะที่เป็นพวกผ้ากีฬาแบบ เหมือนกีฬาออกกำลังกายอะไรเงี้ยน้อยมากลูกค้าเบอร์เนี้ยจะยังคงคอนเซปต์ว่าเป็นเบอร์ที่แบบ ผ้ายืดผ้า cotton อย่างเงี้ย ผ้าเสื้อยืดออกเป็นปกติเลยนี่สวยมากลูกค้าดูดิ เนี่ยสกรีนหน้าหลังอย่างนี้เลยการ์ตูนเยอะ ลูกค้าแล้วทรงวัยรุ่นอะทรงขอบทรงอะไรอย่างเงี้ยแม่ 5,900 นะคะ ใครไม่ขายมัดย้อมมาเอาเสื้อยืดไปขาย <laughs> นะ แล้วยิ่งช่วงเนี้ยมาฮิต baby tee นะน้องจะบอก ช่วงนี้มาฮิต baby tee มันเป็นกระแสเพลงเป็นอะไรด้วยแม่วัยรุ่นตอนนี้หาแต่เสื้อแบบ ตัวจ้อยนะ หาแต่เสื้อตัวจ้อยใส่เล่นสงกรานต์ใส่เล่นใส่เที่ยวตอนนี้ลูกค้า แซบๆเลย นะคะ ฝากไว้ด้วยนะ เสื้อยืด 3SSV อ่ะต่อไปเราไปเปิดขาย